เอาละฮะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราอยู่กันในเกม CounterSide ครับซึ่งจะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับในเรื่องของ tier list แล้วก็การแนะนำตัวละครที่เรียกว่าเก่งๆ แล้วก็ดีๆนะครับที่เหมาะกับการที่จะจับมาเล่นหามาเล่นในช่วงต้นเกมนะครับนั่นเองว่าจะมีตัวละครอะไรบ้างนะครับซึ่งก็จะมีเรียงลำดับไปตั้งแต่ตัวละครระดับ SSR SR แล้วก็ระดับ R นั่นเองนะครับซึ่งก็เราจะมาเริ่มกันที่ตัวระดับ SSR ก่อนครับว่าตัวละครที่เก่งๆแล้วก็น่าใช้น่าปั้นเนี่ยมีตัวไหนบ้างนะครับเริ่มเลยครับตัวแรกครับที่เรียกได้ว่าเป็นดาวเด่นของใน patch นี้นะครับซึ่งจะบอกก่อนว่าซึ่งต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า patch ของในเซิร์ฟเวอร์ Southeast Asia อันนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็น patch ที่หลายๆตัวเนี่ยมีการ buff นะครับมีการปรับให้มันแบบว่าเก่งขึ้นมาแล้วนะครับจากของเดิมเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปเปรียบเทียบกับตอนเกาหลีเปิดแรกๆเนี่ยหลายตัวที่ผมแนะนำเนี่ยอาจจะตกกระป๋องไปเลยนะครับเอออาจจะไม่เด่นเลยนะครับแต่ว่าหลังจากช่วง patch เอ่อผ่านไปเดือนสองเดือนเนี่ยเกาหลีก็มีการปรับให้ตัวละครบางตัวเนี่ยเด่นขึ้นมาแล้วก็เด่นโคตรๆเลย ซึ่งนั่นแหละครับในเซิร์ฟเวอร์ Southeast Asia เนี่ยเขาหยิบยก patch ที่มันถูกปรับแล้วเนี่ยเอามาให้เราได้เล่นกันนะครับซึ่งไอ้เจ้าตัวที่เด่นที่สุดแล้วก็เรียกได้ว่าน่าจะมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็น่าเป็น top หนึ่งในตอนนี้นะครับก็คือไคลวองเลยครับสำหรับไคลวองนะครับเป็นตัวละครประเภทเคาน์เตอร์ครับเป็นสาย ranger หรือว่าสายยิงจู่โจมนั่นเองครับภายในเกมก็จะมีสายปะทะสายยิงจู่โจมสายซุ่มยิงตั้งรับอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็มีการจัดประเภทของมันนะครับซึ่งไควองเนี่ยเป็นตัวละครประเภทเคาน์เตอร์เองนะครับไควองเนี่ยเป็นตัวที่โจมตีตัวละครแบบว่าทั้งภาคอากาศแล้วก็ภาคพื้นดินเลยเรียกได้ว่ามีเขาปั้นเขาเนี่ยคือไม่ผิดหวังเลยนะครับและนอกจากนั้นนะครับสำหรับ skill ที่เป็นทีเด็ดเลยคือนี่ครับเป็นการตั้งโล่ป้องกันนะครับถ้าเป็น patch ของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีแรกๆเนี่ยก็จะตั้งแค่อันเดียวนะครับแต่ว่าในเซิร์ฟเวอร์ที่ถูก buff แล้วเนี่ยจะตั้งคือเบอร์สองอันเลยนะครับสองระยะเลยคือโกงมากนะครับคือมันแทบจะจำกัดการเคลื่อนไหวของศัตรูได้อย่างโคตรดีนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยมาล้วงแนวหลังของเราได้ยากขึ้นครับเรียกได้ว่านี่เป็นตัวละครที่เด่นมากๆเลยใน patch นี้นะครับแล้วก็น่าเป็น top หนึ่งในตอนนี้เลยนะฮะสามารถจะปั้นตั้งแต่ต้นเกมไปจนถึงเรียกได้ว่าโอ้ยนานยาวยาวๆเป็นปีผมว่าก็ยังฮิตติดลมบนอยู่นะครับคือถ้าไม่มีการปรับ nerf นะมันก็ยังเป็นตัวละครที่เด่นๆอย่างแน่นอนนะครับสำหรับไคลวองนะครับก็เป็นตัวละครที่เหมาะกับการนำไปทั้ง พี วี อี พี วี พี นะครับเรียกว่าเป็นตัวละครที่เหมาะกับนำไปใช้ในทุกด่านทุกโหมดทุกรูปแบบเลยนะครับสามารถจะเอาไปใช้ได้อย่างครบครันเลยทีเดียวนะครับคือไปได้ทั่วนะไอตัวเนี้ยนะครับประมาณนั้นก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แนะนำอย่างยิ่งเลยแหละครับตัวละครตัวต่อมานะครับเรียกว่าเป็นตัวละครที่มี damage อันดับหนึ่งของเกมในช่วงต้นเกมนี้นะครับก็คือเสี่ยวหลินเลยนั่นเองครับผมยกให้เป็นอันดับสองของการจับมาปั้นนะเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับเสี่ยวหลินเนี่ยถ้าเจอใน พี วี พี แล้วเนี่ยเสี่ยวหลินนี่เรียกว่าเป็นตัว เอ็ม วี พี หรือว่าตัวมะเร็งเลยครับยิงแรงมากครับสามารถจะยิงตัวละครบางๆของศัตรูเนี่ยภายในนัดเดียวตายหรือว่าสองนัดตายได้นะครับถ้าเกิดเป็นตัวที่ว่าเป็นพวก สายป้องกันนะครับสายป้องกันตึกๆทั้งหลายเนี่ยก็ก็โดนนางยิงได้ร่วงได้ง่ายเหมือนกันครับคือยิงแรงมากบอกเลยตรงว่าช่วงของ patch เกาหลีเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่ามะเร็งมากคือทุกทีมต้องต้องพยายามหาเซียวหลินมาปั้นครับมาปั้นแข่งกันเพราะว่ามันสู้ damage ของฝั่งตรงข้ามไม่ได้ไงเกิดสมมติว่าฝั่งตรงข้ามมีเซียวหลินเนี่ยคือยังไงทีมเรามีโอกาสแพ้สูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับคือสู้ยากมากนะฮะถ้าทีมของคุณเนี่ยไม่ถึกพอนะครับเวลาเจอเซียวหลินเนี่ยคือแบบโอ้โหถ้าบางๆมานี่คือเซียวหลินนี่ยิ้มหวานเลยครับยิงแบบยิงตายง่ายปิวเลยครับคือเสกออกมาปุ๊บโดนยิงโป้งตายโอ้โหเสียค่าเรียกไปอย่างฟรีๆเลยนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเป็นตัวละครที่เหมาะกับการนำไป พี วี พี เป็นอย่างมากครับแต่ว่าในด้านของ พี วี อี เนี่ยนางก็สามารถจะนำไปใช้งานได้อย่างเหมือนกันครับไม่ได้แย่เลยเพราะว่านางสามารถจะเอาไปฆ่ามอนฆ่าบอสได้อย่างรวดเร็วนะครับแต่ว่าสำหรับเซียวหลินเนี่ยอาจจะเป็นตัวละครที่ไม่ได้ปั้นไปได้ไกลมากครับอาจจะช่วงแค่ต้นเกมจนถึงกลางเกมเท่านั้นเองเพราะหลังๆนะจะมีตัวละครที่ดีกว่านางมานะครับซึ่งก็น่าจะอีกนานอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ในช่วงของหลังๆเนี่ยตัวนางนี่จะเป็นตัวที่เรียกได้ว่าเหมาะกับการนำไปลงพวกบอสสู้บอสยิงพวก raid บอสต่างๆซะมากกว่านะครับสำหรับใน พี วี พี เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีใครใช้เท่าไหร่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าช่วงต้นเกมตอนนี้เนี่ยใครที่เริ่มช่วงแรกๆตอนนี้นะฮะควรจะปั้นควรจะมีเลยเพราะว่าเดี๋ยวคุณจะรู้เลยว่าถ้าคุณไม่มีเซียวหลินเนี่ยคุณจะเป็นยังไงนะครับก็เรียกว่าเป็นอันดับสองตอนนี้เลยครับในช่วงต้นเกมที่ว่าควรจะปั้นเลยทีเดียวนะฮะและตัวละครตัวต่อมาของเรานะครับก็คืออลิซาเบธนั่นเองนะครับเพนดรากอนนะครับเป็นตัวละครที่ผมแนะนำเป็นอันดับสามเลยนะครับและตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ปั้นแล้วคุ้มค่ามากครับเพราะว่านางเนี่ยจะโดดเด่นทั้งในต้นเกมกลางเกมแล้วก็ในช่วงของหลังๆของของ patch เลยนะครับคือเรียกได้ว่าตอนเนี้ยนะเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยเป็นปีแล้วก็นางก็ยังถูกหยิบยกมาใช้อยู่นะครับด้วยความที่นางเนี่ยมีความสามารถในการโจมตีศัตรูแบบว่าทั้งอากาศภาคพื้นดินด้วยบวกกับนางเนี่ยสามารถที่จะหย่อนตรงไหนก็ได้นะครับเห็นปะ นางจะมีความสามารถในการที่จะวางได้ทุกจุดของสนามรบเลยสมมุติว่าถ้าเกิดฝ่ายศัตรูเนี่ยมีไอ้ sniper เซียวหลินตัวเมื่อกี้ที่ผมแนะนำไปนะครับมาเจอกับอลิซาเบธเนี่ยคุณสามารถจะไปปล่อยอลิซาเบธเนี่ยหลอยเซียวหลินจากข้างหลังได้นะครับแล้วก็เซียวหลินก็จะตายนะครับอันเนี้ยเป็นต้นนะครับนี่คือตัวที่เอาไว้สำหรับการเคาน์เตอร์เซียวหลินเลยนะครับแต่บางครั้งก็เสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเซียวหลินก็ยิงแรงมากบางทีเนี่ยเอาอลิซาเบธเนี่ยไปปล่อยใช่ไหมแล้วจังหวะที่เซียวหลินกำลังยิงออกมาพอดีเนี่ยถ้าโดนอลิซาเบธคือก็ก็อาจจะหน้าหงายในนัดนัดเดียวสองนัดได้เลยนะครับคือก็ก็อันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับอีกหนึ่งความโดดเด่นของอลิซาเบธเลยก็คือ skill นี้ครับ skill ที่ว่าจะปามีดแบบว่าระยะกว้างมากคือเรียกได้ว่า ระยะไกลกว้างบวกกับโคตรแรงนะครับเป็นหนึ่งตัวที่เรียกได้ว่าโอ้ damage ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่เลยเรียกว่าแรงมากนะครับของเกมนะตอนต้นต้นเกมเหมือนกันนะครับอาจจะแพ้ในเรื่อง damage ของเซียวหลินแต่ว่านางก็เรียกว่าเป็นรองเลยทีเดียวนะฮะบวกกับสามารถจะปล่อยตรงไหนของสนามรบก็ได้นะครับทำให้นางเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถจะเอาไปเคาน์เตอร์บางตัวของศัตรูได้ในพวกแนวหลังพวกนั้นนะครับบวกกับว่านางเนี่ยเป็นตัวละครที่มีอนาคตไกลนะครับสามารถจะปั้นไปได้อย่างยาวๆเลยนะครับสำหรับเอลิซาเบธนะครับก็นางเนี่ยเป็นตัวละครที่เหมาะกับการนำไป พี วี พี เป็นอย่างมากนะครับเพราะว่านางสามารถจะเอาไปเคาน์เตอร์เอาไปแบบว่าประมาณว่าสวนกับฝ่ายศัตรูในจังหวะที่แบบว่าเอ้ยมันมันเหมาะนะครับนั่นแหละได้ทีนี้ถ้าในเรื่องของ พี วี อี เอลิซาเบธเนี่ยผมมองว่าไม่โดดเด่นเท่าไหร่เพราะว่า มันไม่จำเป็นที่จะต้องไปไปวางหลอยพวก monster หรือพวกบอสต่างๆนะครับ เพราะว่ามันเปล่าประโยชน์มากนะครับ บวกกับ skill นางก็ก็ก็พอจะกวาด monster ได้ แต่ผมมองว่ามีตัวอื่นที่มันสามารถทำได้ได้มากกว่านะครับทำให้เอลิซาเบธเนี่ยผมมองว่าเหมาะกับ PVP ที่สุดแล้วนะครับ PVE มันก็พอได้แต่มันก็ไม่ได้ที่สุดในเรื่อง PVE นั่นเองนะครับ มีตัวเลือกที่ดีกว่า ประมาณนั้นก็ลองจับเลือกกันดูก็แล้วกันนะครับ และตัวละครตัวต่อมาเลยนะครับที่จะแนะนำเลยก็คือตัวนี้ครับนานาฮาระชินัสึนะครับเป็นตัวละครประเภทเคาน์เตอร์สาย support ครับเป็น healer ที่เรียกได้ว่าโอ้เกือบจะดีที่สุดในเกมไปด้วยซ้ำนะครับหรืออาจจะเรียกว่าดีที่สุดในเกมมาตอนนี้เลยก็ได้ ด้วยความที่นางเนี่ยสามารถจะ heal เลือดให้กับฝั่งเราได้อย่างแบบก็แรงพอประมาณหนึ่งเลยครับแถมจะสามารถทำ damage กับศัตรูได้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าไม่ตายก็ยัง heal พวกเราอีกได้ด้วยคือเรียกได้ว่านาง support ได้อย่างครบเครื่องในเรื่องของการ heal เลือดเลยทีเดียวนะครับนี่ครับจาก skill ก็จะเห็นว่า skill นางเนี่ยเป็นยังไงนะครับนี่ ถือว่าเป็น skill ที่ครบครันนะครับในเรื่องของการ support แถมเมื่อเราเรียกนางลงมาเนี่ยนางก็จะลด damage ให้กับพันธมิตรของฝั่งเราด้วยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนาน สิบห้า วิ แต่ว่าเมื่อเราอัพ skill นี้เป็นเลเวลห้าแล้วเนี่ยจะเพิ่มการลด damage อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหอย่างเยอะมากครับคือลงมาเนี่ยทำให้ทีมของเราเนี่ยแบบแบบสามารถจะพลิกมาได้เลยเพราะว่า damage ของฝั่งเราตัวที่ทำได้กับฝั่งเราเนี่ยอาจจะน้อยน้อยลงนะครับเออประมาณนั้นเลยสำหรับความเหมาะสมของชินัสึนะครับเอาไปลงอะไรได้บ้างก็อย่างแรกเลยครับ PVP แน่นอนครับเพราะว่าเจอบ่อยมากในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับแล้วก็ PVE สามารถจะลงได้แน่นอนตัว support คือยังไงก็ใช้ได้หมดนะครับค่อนข้างจะครอบคลุมนะครับจะโหมดไหนก็ได้เหมือนกันครับก็ประมาณนี้นะฮะตัวละครตัวต่อไปครับก็คือกาอึนนั่นเองครับกาอึนเนี่ยเป็นตัวละครประเภทเคาน์เตอร์ครับเป็นสาย ranger คือสายยิงจู่โจมเองสามารถจะโจมตีศัตรูได้อย่างแบบทั้งฟ้าทั้งดินเลยนะครับในด้านความสามารถของเธอนะครับเธอเนี่ยมี skill ที่สามารถจะยิง stun ฝ่ายศัตรูได้ผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ถ้าหยิบลงมาใช้แล้วบางสถานการณ์เนี่ยสามารถจะพลิกเกมได้เพราะว่าการยิงของนางเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าไม่แรงก็แรงอยู่พอสมควรเลยนะครับแล้วแถมมีท่ายิง stun อีกต่างหากนะครับแล้วก็มีท่าไม้ตายที่ยิงแล้วมันชิ่งได้นะครับเออคือสามารถจะทำ damage ได้เป็นวงกว้างด้วยนะครับสำหรับกาอึนนะครับเป็นตัวละครที่ถูกหยิบยกมาใช้ตั้งแต่จนช่วงเอ่อประมาณตั้งแต่ต้นเกมของเกาหลีผ่านหนึ่งปีนี้ก็ยังพอมีกาอึนหยิบมาใช้บ้างพวกกับท็อปเนี่ยพวกกับท็อปท็อปก็มีการหยิบกาอึนมาใช้กันด้วยเหมือนกันนะครับก็มีการผลัดเปลี่ยนกันแหละแต่ว่ากาอึนเนี่ยก็ถูกหยิบยกนำมาใช้บ่อยเหมือนกันนะครับสำหรับในเรื่องของการ PVP นะครับสำหรับกาอึนนะครับก็สามารถจะไปลงได้ทั้งโหมด PVP โหมด PVE ได้หมดเลยนะครับก็ค่อนข้างจะครบครันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่ากาอึนก็ไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดนะเพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยจะมีตัวละครที่ดีกว่ามานะครับและตัวละครตัวต่อไปครับเรียกว่าหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันมายังไงเนี่ยหุ่นยนต์นะครับตัวละครตัวนี้ครับมีชื่อว่าไททันครับเป็นตัวละครประเภทจักรกลนั่นเองครับสามารถโจมตีได้แค่ภาคพื้นดินเท่านั้นนะตัวละครไททันเนี่ยเป็นตัวละครที่เรียกว่ามีค่าเรียกถึงหกหน่วยครับคือเยอะมากแต่ที่พิเศษตัวนั้นคือ เป็นตัวละครที่โคตรถึกยิงแรงนะครับบอกเลยว่าทั้งถึกและยิงแรง บวกกับส่วนใหญ่แล้วตัวละครตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับทีมคนที่เล่นสายเคาน์เตอร์นะครับคนที่เล่นทีมประเภทสายพวกมนุษย์อะที่เป็นพวกแบบว่าพวกพวกเคาน์เตอร์อะอาจจะไม่เหมาะนะครับแต่ไททันเนี่ยผมแนะนำเพราะว่ามันเป็นตัวอีกหนึ่งตัวมะเร็งของ พี วี พี ในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีช่วงต้นๆเลยเพราะว่ามันจะมีคนที่ว่าปั้นทีมเครื่องจักรผมบอกเลยว่าคนที่ปั้นทีมเครื่องจักรเล่นสายทีมเครื่องจักรเนี่ยจะต้องมีไททันอย่างแน่นอนครับเป็นหนึ่งตัวที่เป็นโคตรมะเร็งของ พี วี พี ของทีมเครื่องจักรเลยใครที่เล่นทีมเครื่องจักรเนี่ย <laughs> ผมเจอแล้วคือสู้ยากมากนะครับก็เรียกว่าเป็นตัวละครที่เหมาะกับทางทีมเครื่องจักรก็แล้วกันนะครับอาจจะไม่เหมาะกับคนที่ปั้นทีมสายเคาน์เตอร์อะไรอยู่แล้วนะครับก็เรียกได้ว่าไททันเป็นตัวละครตัวเลือกกันเองนะครับสำหรับเฉพาะทีมนั่นเองนะครับผมก็จะบอกว่าเออมันคือมะเร็งในช่วงหนึ่งของ พี วี พี เลยนะครับที่ใครที่เล่นทีมเครื่องจักรเนี่ยจะต้องปั้นเลยทีเดียวครับกับตัวละครตัวนี้โอเคก็หมดกันไปแล้วนะครับสำหรับตัวละครระดับ SSR นะครับว่ามีตัวละครตัวไหนบ้างที่แนะนำกันในช่วง patch แรกๆครับต่อมานะครับเรามากันที่ตัวละครระดับ SR กันดีกว่าครับว่ามีตัวละครอะไรที่เด็ดๆบ้างครับซึ่งตัวละครระดับ SR ลำดับแรกที่ผมจะนำมาแนะนำเลยก็คือซินเวียเลนาคูเปอร์ครับสำหรับซินเวียเนี่ยเป็นตัวละครสาย sniper ครับที่สามารถจะโจมตีได้ทั้งภาคพื้นอากาศแล้วก็ภาคพื้นดินบวกกับนาง damage นางก็ไม่ใช่ว่าขี้เลี้ยวขี้เหร่นะแรงด้วยครับบวกกับนางมี skill ที่สามารถจะหลอยแนวหลังของฝั่งศัตรูได้คือเป็นหนึ่งตัวละครที่สามารถจะเอามาเคาน์เตอร์เซียวหลินได้ด้วยนะครับเซียวหลินเนี่ยอาจจะยิงแรงก็โคตรแรงที่สุดในเกมยิงหน้าแหกก็จริงแต่แต่นางก็บางถูกปะแต่ซินเวียเนี่ยก็สามารถจะหลอยพวกแนวหลังได้ด้วย skill ที่นางมีนะครับก็คือ skill นี้ Shock Buster อยู่การทำงานครับซึ่งจะเป็นการยิงลูกพลังงานนะครับใส่เป้าหมายที่อยู่ไกลที่สุดนั่นเองนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าโดนทีเดียวนี่ก็อาจจะตายได้นะถ้าเกิด damage ของซินเวียเนี่ยแรงๆนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เอาไว้เคาน์เตอร์พวกแนวหลังของฝั่งตรงข้ามนะครับตัวละครซินเวียเนี่ยบาง skill อาจจะไม่เหมาะกับพวกตัวละครสายเคาน์เตอร์นะเพราะว่านางเป็นตัวละครที่ support สายเครื่องจักรนะครับเห็นปะ skill passive ติดตัวของนางเนี่ยจะเป็นแบบว่าเอาไว้สำหรับการแบบเพิ่มสมรรถนะของพวกเราเครื่องจักรทั้งหลายนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่านางจะไม่เหมาะกับทีมสายเคาน์เตอร์นะครับสายแบบตัวคนน่ะคือก็มีคนปั้นเยอะแยะแถมในช่วงต้นๆเกมจนถึงโอ้โหยัน patch ไกลๆอ่ะนะครับก็ยังมีคนหยิบซินเวียมาใช้อยู่ดีนะครับต่อให้ไม่เล่นสายเครื่องจักรก็ตามนะครับเพราะว่านางเนี่ยเรียกว่าโอ้โหครบครันอ่ะแถมค่าเรียกก็น้อยแค่สามหน่วยเองแถมยิงได้ทั้งภาคพื้นอากาศทั้งภาคพื้นดินเรียกได้ว่าปั้นนางตัวหนึ่งอ่ะครบคือครบเลยแถมเอาไว้หลอยพวกแนวหลังของฝั่งตูได้นะครับดีงามนะครับผมบอกเลยตัวนี้คือสามารถจะปั้นได้อย่างยาวๆเลยนะฮะและตัวละครตัวต่อมาลำดับที่สองครับที่เหมาะแก่การปั้นมากๆนะครับก็คือพี่ตีคนนี้ครับจูชิยุนนั่นเองครับจูชิยุนเนี่ยเป็นตัวละครประเภทเคาน์เตอร์ครับเป็นสายแบบ ranger นะครับที่เรียกว่าบอบบางแต่พี่แกเนี่ยมี skill อันโหดสัตว์นะครับเรียกได้ว่าพี่แกเนี่ยสามารถจะโจมตีแบบว่าทะลุ ทะลุแบบว่าไกลๆได้สมมติว่าโจมตีโดนตัวหน้าก็เหมือนกับว่าเป็นพวกกับโจมตีทะลุอะนะครับเออโจมตีโดนแนวหลังของศัตรูด้วยโจมตียาวนั่นเองนะครับประมาณนั้น แล้ว skill ที่เด็ดของพี่แกเลยก็คือ ถ้าเกิดมีศัตรูเนี่ยใช้ skill ใส่พี่แกนะฮะพี่แกจะทำการทำการเคาน์เตอร์ครับสวนกลับแล้วทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun ด้วยแล้วแถมโดน damage ด้วยและพวกเราเนี่ยจะไม่โดน damage เลย แล้วพี่แกก็ no damage ด้วย คือโคตรดีครับเป็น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 ตัวละครที่แบบว่ามา counter skill ของฝั่งตรงข้ามได้นะครับแบบขัดออกไปเลยอ่ะโอ้โหคือผมบอกเลยว่าเป็นมะเร็งอีกหนึ่งตัวมะเร็งของ พี วี พี เลยครับพี่ตีเนี่ยคือหลายๆทีมเนี่ยมักจะปั้นเอาไว้ใช้นะครับสำหรับ พี วี พี ผมมาเจอบ่อยมากเจอบ่อยมากจริงๆกับตัวนี้นะครับถึงแม้ว่าข้อเสียของพี่แกคือจะบอบบางก็ตามนะครับจุดเด็ดอีกอย่างหนึ่งของพี่แกเลยคือพี่แกสามารถจะนำไปวางได้ทุกจุดของแผนที่เลยนะครับจุดของสนามมันคือตรงไหนก็ได้นะครับจะหน้าหลังไกลยังไงก็ได้ครับเหมือนกับเอลิซาเบธเลยนะครับและตัวละครตัวต่อมานะครับที่จะมาแนะนำเลยคือหลิน ซี เอ็น ครับสำหรับหลิน ซี เอ็น เนี่ยเป็นตัวละครสายปะทะนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีการปั้นกันใช้กันเยอะมากในช่วงต้นเกมครับแล้วก็เป็นหนึ่งตัวละครที่โดนแบนใน พี วี พี บ่อยมากอาจจะบอกก่อนว่าเกมนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีโหมดการแบนตัวละครมาด้วยนะเขาจะมีการแบนกันทุก week ทุกสัปดาห์นะครับว่าตัวไหนจะโดนแบนตัวไหนจะโดนแบนนะครับแต่การแบนตัวละครของเกมนี้นะครับไม่ใช่ว่าแบนแล้วเนี่ยตัวละครไม่สามารถนำมาใช้ได้นะนำมาใช้ได้ครับแต่ว่าอาจจะเสียค่าเรียกตัวละครนั้นนะมากขึ้นหนึ่งหน่วยสองหน่วยอะไรพวกนี้เป็นต้นไปนะครับแล้วก็ลดความสามารถอะไรบางอย่างลงมาเป็นต้นครับแล้วก็หลิน ซี เอ็น เนี่ยจะเป็นหนึ่งตัวละครที่โดนแบนโคตรบ่อยนะครับ <laughs> ผมก็ปั้นไปผมก็รู้สึกว่าโอ้โหแม่งเอ้ยโดนแบนอีกแล้วนะครับคือจะเอาไปลงมาใช้สักหน่อยด้วยนางเนี่ยมี skill ที่สามารถจะลดค่าเรียกของนางได้ครับทำให้ค่าเรียกของนางเนี่ยถูกลงพอเรียกลงมาปุ๊บนางก็จะคืนค่าเรียกให้แถมท่าไม้ตายเนี่ยเป็นท่าที่เรียกได้ว่าสามารถจะคืนคะแนนค่าเรียกให้กับกองทัพของเราได้ด้วยคือหมายความว่าเมื่อนางใช้ไม้ตายปุ๊บเราได้ค่าเรียกคืนเราสามารถจะเรียกตัวละครตัวอื่นลงมาได้อีกเลยเหมือนได้มาฟรีๆนะครับถึงแม้ว่า skill นี้จะไม่มี damage ก็ตามนะครับแต่ว่าก็เป็นหนึ่งตัวละครยอดฮิตนะบวกกับว่านางมีท่าโจมตีนะครับที่ยิงลูกซองแบบเนี้ย ทำให้ศัตรูเนี่ยสามารถจะถอยหลังไปได้ทีนิดทีนิดทีนิดนะสามารถจะขัดขัดศัตรูได้เหมือนกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งท่านะครับที่เรียกได้ว่ามันก็น่ารำคาญอยู่เหมือนกันครับกับตัวตัวนี้นะครับก็สำหรับใครที่ปั้นก็ไม่น่าผิดหวังครับก็ปั้นกันได้เลยครับตัวนี้นะฮะและตัวต่อไปนะครับก็เป็นตัวละครสาย support ที่เรียกว่าโอ้เป็นรอง top ของเกมนี้เลยนะครับแล้วก็เป็นตัวละครอัพ เอส อาร์ ที่หาง่ายปั้นง่ายด้วยนั่นก็คือ อาร์ เอส เอส พี ดี เอ็น เอ็น ครับก็สำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่อย่างที่บอกครับว่าเป็นรอง top ในเรื่องของตัวละครสาย support ของเกมนี้เลยนะครับด้วยความที่เมื่อเรียกนางลงมาแล้วนะครับนางจะฮิวเลือดให้ก่อนนะครับรอบนึงครับให้กับพวกเรานะครับแถมนางเนี่ยมี skill ที่สามารถสร้าง barrier ป้องกันให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ต่างหากนะครับทำให้ถึกขึ้นมาอีกนิดนึงบวกกับท่าไม้ตายเนี่ยสามารถจะสร้าง barrier อีกแล้วแถมฮิวเลือดอีกคือโอ้โหคือมันครบมากครับผมบอกเลยว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่เกรียนมากๆในเรื่องของการ support นะครับทำให้ฝั่งเราเนี่ยตายยากมากๆนะครับกับการมีตัวนี้นะครับและสำหรับใครที่อยากจะปั้นตัวนี้นะครับบอกเลยว่าไม่ผิดหวังครับควรจะมีอย่างยิ่งครับจริงๆแล้วควรจะมีกันทุกคนเลยครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับตัวละครตัวต่อมานะครับไลอันเฟอร์เรียครับสำหรับไลอันเฟอร์เรียเนี่ยเป็นตัวละครสายตั้งรับนะครับเป็นสายป้องกันนั่นเองนะครับถามว่าทำไมถึงแนะนำลุงแกวะคือลุงแกเนี่ยเป็นโหคือมะเร็งเหมือนกันนะครับมะเร็งใน พี วี พี นะครับบอกเลยว่าลุงแกเนี่ยโคตรถึก ถึกชิบหายนะครับถึกมากแถมถึกไม่พอมี skill ที่สามารถที่จะต่อยแล้ว stun อีกต่างหากครับ stun ศัตรูข้างหน้าด้วยเลยครับโอ้โหอย่างอย่างโกง และนอกจากนั้นแล้วครับลุงแกเนี่ยยังมีท่าเรียกว่าโยยุด้วยครับทำให้ศัตรูเนี่ยมาโจมตีลุงแกนะครับเออคือโคตรดีครับคือเรียกว่าอันนี้เป็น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  skill ที่โคตรดีมากครับแถมมีโถท่า stun ท่าโอ้โหคือผมว่าผมบอกเลยนะผมอยากจะยกให้ลุงแกเนี่ยเป็นแท้งอันดับหนึ่งของเกมได้เลยนะครับคือตอนนี้เนี่ยแท้งอันดับหนึ่งของเกมน่าจะไม่มีนะครับณตอนนี้นะตอนนี้น่าจะไม่มีผมคิดว่าเออก็ควรจะให้ลุงแกเป็นอันดับหนึ่งกันตอนนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าลุงแกเนี่ยโหดมากเรื่องการป้องกันแล้วก็ครบเครื่องนะครับแถม damage ก็แรงด้วยนะ damage ลุงแกไม่ได้ขี้ๆนะเว้ยคือแบบแรงด้วยแถม stun ด้วยต่างหากยุๆได้อะไรมันจะครบขนาดนี้ใช่ไหมนะครับเออสุดยอดจริงๆครับตัวนี้คือคุ้มมากครับผมโคตรแนะนำอย่างมากเลยครับสำหรับใครที่มองหาตัวละครในสายป้องกันเนี่ยมาใช้นะครับก็คือลุงแกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะและตัวต่อมานะครับก็เป็นตัวละครที่มีชื่อว่าคิมโซบินครับสำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครทางเลือกครับที่เรียกได้ว่าหากใครกำลังมองหาตัว damage เนี่ยก็แนะนำว่าเป็นคิมโซบินเลยครับเป็นตัวละครระดับ SR ที่เป็นสายยิงจู่โจมแล้วผมขอบอกเลยว่าทำ damage ได้อย่างรุนแรงมากนะครับแล้วก็ทำ damage ได้อย่างแบบว่าเรื่อยๆเลยเพราะว่านางเนี่ยมีปืนกล Gatling gun นะครับที่สามารถจะยิงต่อเนื่องครับคือยิงศัตรูแบบต่อเนื่องไม่หยุดพักนะครับจนแบบครบเอ่อสิบวิละมั้งนางถึงจะหยุดแล้วก็พักเหมือนกับอารมณ์เหมือนกับเปลี่ยนกระสุนปืนนะครับแล้วก็ยิงใหม่ซึ่งการที่นางยิงเรื่อยๆแบบไม่หยุดพักนี่แหละทำให้นางเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถจะทำ damage ได้สูงที่สุดในปาร์ตี้ไม่เชื่อว่าคุณลองปั้นตัวนี้คิมโซบินนะครับแล้วก็ไปปั้นตัว damage อีกตัวนึงแล้วก็ลองเอา damage มาเทียบกันครับคุณจะรู้เลยว่าคิมโซบินเนี่ยอาจจะ damage มากกว่าหรืออาจจะแทบจะไล่เลี่ยกับตัว damage ตัวหลักของคุณเลยนะแถมบางทีอาจจะมากกว่าตัวระดับ SSR ด้วยซ้ำเพราะว่าอย่างที่บอกเลยคือนางเป็นตัวละครที่สามารถทำ damage แบบเขาเรียกว่าต่อวินาทีอะได้อย่างแบบได้อย่างดีมากครับคือแทบไม่ต้องหยุดพักในการโจมตีอะนะครับค่อนข้างที่จะโหดมากครับยิ่งใน พี วี พี เนี่ยนางสามารถจะโค่นศัตรูแบบจี้เรื่อยๆยิงจี้เรื่อยๆเรื่อยๆศัตรูก็ตายนะครับคือมันแรงมากครับมันแรงแล้วก็ทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับอันนี้คือข้อดีของนางสุดๆเลยนะครับแต่ข้อเสียของนางก็มีครับคือหนึ่งเลยคือมีค่าเรียกที่สี่ครับคือนางกินค่าเรียกที่สี่คือมันเยอะมากนะครับบวกกับนางเนี่ยโจมตีแค่ภาคพื้นดินเท่านั้นคือไม่สามารถจะโจมตีแอร์หรือว่าพวกอากาศได้ทับอากาศได้ทำให้นางเนี่ยเป็นจุดอ่อนด้อยของนางนะครับแต่ว่าในเรื่องของการทำ damage ต่อเนื่องเนี่ยนางสามารถทำได้ดีมากสำหรับในด้าน พี วี อี เนี่ยในการโจมตีมอนทั่วไปเนี่ยนางไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะครับแต่ว่านางจะโดดเด่นกับเรื่องของการโจมตีกับบอสครับในการสู้บอสเอานางไปลงบอสเนี่ยนางจะโดดเด่นในส่วนตรงนี้นะครับนางสามารถจะทำ damage กับบอสเนี่ยได้อย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับก็ลองปั้นกันดูนะครับแล้วก็ลองมาเทียบกันดูนะครับโอเคหมดกันไปแล้วนะครับสำหรับตัวละครระดับ SR นะครับที่ผมได้พูดไปนะครับต่อมานะครับเรามาดูตัวละครระดับ R กันบ้างครับที่เรียกว่าหาง่ายหาง่ายมากสามารถจะฟาร์มหาได้นะครับแล้วก็ ดีมากๆใช้งานได้อย่างคุ้มค่ามากในเกมครับว่ามีตัวละครอะไรบ้างเรามาเริ่มตัวแรกครับตัวนี้ครับเรียกว่าเป็นตัวละครระดับ top หนึ่งในในใน rank R เลยจริงๆแล้วนางไม่ควรจะเหมาะอยู่ rank R นะเพราะว่าความสามารถของนางเนี่ยค่อนข้างจะเกินหน้าเกินตา rank R มากไปหน่อยนะครับเพราะในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีในช่วงแรกเนี่ยมีการหยิบยกมาใช้กันเยอะมากครับหลังจากที่มีคนเริ่มปั้นเนี่ยก็เห็นข้อดีของนางแล้วก็เรียกว่าเริ่มปั้นกันอย่างยกโขยงมันใหญ่นะครับด้วยความที่นางเนี่ยมีความสามารถที่จะฮีลตัวเองได้นะครับเออสามารถจะฮีลตัวเองได้สามารถจะยื้อชีวิตตัวเองได้อีกต่างหากพร้อมกับใช้เลื่อยไฟฟ้าเนี่ยแล้วทำให้ศัตรูเนี่ยแบบเหมือนกับติดมินิตันแบบอึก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 แบบมันโจมตีไม่ได้อะศัตรูไม่สามารถจะโจมตีได้เอออันเนี้ยเป็นจุดที่เอาไว้สำหรับการขัดขัดจังหวะของศัตรูได้อย่างโคตรดีนะครับอันนี้ก็บอกเลยเลยว่าใครที่อยากปั้นนางเนี่ย ดีมากไม่ผิดหวังแน่นอนครับลองปั้นดูแถมค่าเรียกน้อยอีกต่างหากครับบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยควรจะเป็นอยู่ระดับ SR มากกว่าอยู่ R ด้วยซ้ำนะครับก็ประมาณนี้นะฮะต่อมานะครับเป็นตัวละครประเภทจักรกลครับสายตั้งรับสายป้องกันนั่นเองครับจะเรียกว่าตัวละครจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะมันเป็นเครื่องจักรนะครับก็รถถังเจ้ารถถังนี้เองนะครับหรือที่มีชื่อเรียกว่า House นั่นเองนะครับสำหรับเจ้ารถถังคันนี้นะครับถามว่าทำไมมันถึงมาอยู่ตรงนี้ได้คือเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง unit นะครับที่ถูกหยิบยกมาใช้กันอย่างโคตรบ่อย เจอกันบ่อยมากใน พี วี พี นะครับแพร่หลายเหลือเกินครับกับกับไอ้เจ้ารถถังคันนี้นะครับคือด้วยความที่นอกจากถึกแล้วนะครับเขายังมีความสามารถจะผลักประตูด้วยคือแบบเหมือนกับเบิ้ลรถแล้วแบบชนตูให้กระเด็นแบบถอยไปอ่ะเอออันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้แบบว่าทีมของเราเวลาแบบว่ามันมันมันกำลังแบบเออเฮ้ยกำลังยืนกันดีๆอยู่แล้วพอมันผลักแนวหน้าปุ๊บแนวหน้ากระเด็นปุ๊บอ้าวเราก็ล้วงเข้าไปพวกแนวกลางของศัตรูได้สบายๆช่วงแป๊บหนึ่งได้นะครับอะไรเงี้ยคือมันมันช่วยขัดจังหวะได้อย่างดีมากครับเป็นแท้งที่เรียกได้ว่าเลือดเยอะโคตรๆบอกเลยว่าเลือดเยอะมากนะครับกับรถถังคันนี้นะฮะพวกสายเครื่องจักรต่างๆเนี่ยคือจะมีเลือดเยอะมากนะครับก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง unit นะครับที่เหมาะกับสายเครื่องจักรมากๆแต่ว่าสายเคาน์เตอร์หรือว่าคนที่เล่นสายเคาน์เตอร์หรือว่าสายทหารเนี่ยก็ก็สามารถจะปั้นมาใช้ได้เหมือนกันนะเพราะว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งตัวแท้งชั้นดีเช่นกันนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ unit ที่สามารถจะปั้นยาวอะไรได้ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าก็ใช้แค่ช่วงกันแค่แรกๆแค่นั้นแหละนะครับเดี๋ยวช่วงกลางๆแบบประมาณ สามสี่ เดือนเปลี่ยนผ่านแล้วก็ไม่ค่อยได้เริ่มใช้กันแล้วก็จะเริ่มแบบว่าน้อยๆน้อยลงน้อยลงนะครับเพราะว่ามีตัวละครที่ดีกว่ามานั่นเองนะฮะและตัวละครตัวต่อมานะครับเราก็อยู่กันที่สายแท้งอีกแล้วนะครับก็คือน้องไอติมนั่นเองหรือว่าไอดี้อันฟอนครับน้องไอติมเนี่ยเรียกว่าเป็นตัวละครที่อาจจะมองผ่านไปก็ได้นะครับแต่ว่าด้วยค่าเรียกของน้องเนี่ยมีแค่สองเองครับทำให้น้องไอติมก็เป็นหนึ่งตัวเลือกที่หลายคนเนี่ยมักจะหยิบนำมาใช้เหมือนกันครับด้วยความที่ปั้นง่ายด้วยนะครับน้องนี่มีความสามารถที่จะสามารถกระแทกโล่ผลักประตูเนี่ยให้กระเด็นถอยไปได้นะครับทำให้แนวหน้าประตูเนี่ยแบบกระจุยกระจายถอยไปแล้วก็ไปล้วงพวกแนวกลางได้สักพักหนึ่งก็เป็นตัวละครที่เหมาะมากนะครับกับการนำมาปั้นช่วงแรกๆนะครับแล้วก็อนาคตของน้องคนนี้ก็ไม่ได้ว่าไกลก็เรียกว่าก็นั่นแหละเหมือนคล้ายๆรถถังนะครับอยู่ในช่วงพักๆนึงแล้วเดี๋ยวก็ ก็ก็หายไปนะครับเพราะว่ามีตัวละครที่ดีกว่ามานั่นเองครับแต่ว่าช่วงแรกๆตอนนี้ก็สามารถจะปั้นได้ ก็ลองพิจารณาลองดูกันดูก็แล้วกันนะครับโอเคนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ tier list ที่ผมแนะนำครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับตัวละครที่ผมแนะนำไปว่าถูกใจกันบ้างหรือเปล่านะฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบไกด์แบบนี้นะครับก็สามารถจะกดติดตามช่องของ StepPLAY เอาไว้ผมได้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับและถ้าหากอยากให้ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเกม CounterSide อีกเนี่ยก็สามารถจะคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมารวบรวมดูนะครับว่ามีอะไรบ้างที่ว่าอยากให้ผมทำนะครับและนอกจากนั้นแล้วครับเราก็ยังมีกลุ่ม community นะครับที่พูดคุยเรื่องเกมนี้นะครับกลุ่ม CounterSide Thailand นั่นเองครับก็จะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับก็เข้าไปที่จะศึกษาข้อมูลแล้วก็ตามอัปเดตข่าวอะไรต่างๆได้นะครับเพราะว่ากลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่ก่อตั้งมาตั้งแต่เล่นเซิร์ฟเวอร์เกาหลีแล้วเพราะฉะนั้นแล้วก็จะมีข้อมูลของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีอยู่ด้วยนั่นเองนะครับโอเคแล้วก็ tier list ต่อไปนะครับผมคิดว่าผมจะทำคลิปที่เกี่ยวกับ tier list ที่ว่าเป็น patch หลังสามเดือนเป็นต้นไปนะครับว่ามีตัวละครตัวไหนบ้างที่น่าสนใจนะก็น่าปั้นมากๆครับแล้วก็มีตัวละครตัวไหนบ้างที่มันจะแบบอันดับมันตกนะครับเออแล้วเราควรจะปั้นตัวไหนในช่วง patch สามเดือนเป็นต้นไปพวกนี้นะครับก็สามารถจะรอติดตามกันได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะมีตัวละครใหม่ๆเนี่ยอัปเดตออกมานะครับแล้วก็คุณอาจจะยังไม่เห็นในเซิร์ฟไทยด้วยแต่ว่าดูแนวทางก่อนว่าเออเดี๋ยวไอ้ตัวเนี้ยมันจะมาแบบมันจะมาเขาเรียกว่ามันจะมาแทนไอ้ตัวนี้นะอะไรเงี้ยนะครับทำให้คุณรู้ว่าเออเฮ้ยตัวเนี้ยอนาคตอาจจะไม่ไกลมากเพราะเดี๋ยวจะมีตัวนั้นมาแล้วนะครับก็ปั้นเอาไว้พอเหมาะพอควรอะไรพวกนี้พอนะครับประมาณนั้นโอเคก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยครับเดี๋ยวในไกด์หน้านะครับผมจะมาแนะนำพื้นฐานการเล่นของเกม CounterSide นะครับในเซิร์ฟเวอร์ไทยนี้นะครับว่าควรจะเริ่มต้นยังไงอะไรยังไงนั่นเองนะครับเดี๋ยวพอเกมเปิดเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเอ้ยมันควรจะไปแนวไหนควรเป็นแนวทางกับไหนนั่นเองนะครับก็จะได้รู้คร่าวๆนะครับว่าเออมันเล่นยังไงเป็นยังไงนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับถ้าเกิดชอบนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะบ๊ายบายครับ